สวัสดีค่ะ พวกเราทีม sus Direction จากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย
ทุกคนเคยประสบปัญหานี้กันไหมคะ ตอนจะนอนก็นอนไม่หลับ ตอนจะตื่นก็ดันไม่อยากตื่น โดยอาการนี้เกิดจากแสงก่อนเข้านอนและตื่นนอน รวมทั้งเสียงก่อนการตื่นนอนอีกด้วย โดยเราจะแก้ไขปัญหานี้ด้วยโคมไฟที่มีลำโพงในตัว ซึ่งเราสามารถตั้งเวลาตื่นและนอนผ่านการตั้งค่ากิจวัตรได้
โดยโคมไฟจะเริ่มทำงานก่อนเวลาเข้านอนประมาณ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที โดยโคมไฟจะเริ่มปล่อยแสงสีขาว เหลือง ส้ม แดง ตามลำดับ เพื่อเตือนให้ร่างกายรับรู้และเตรียมเข้านอน และก่อนเวลาตื่นนอนประมาณ สามสิบ นาที โคมไฟจะปล่อยแสง daylight ที่จะค่อยๆ สว่างขึ้น และเสียงที่มีความถี่ประมาณ ห้าร้อย เฮิรตซ์ หรือเสียงเพลงที่มีทำนองประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บีตต่อนาทีออกมา ให้ร่างกายค่อยๆ รับรู้ถึงการตื่นนอน
จากทั้งหมดที่พูดมานี้พวกเราต้องการแก้ไขปัญหานี้ เพื่อทำให้การตื่นนอนและเข้านอนของทุกคนมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทุกคนจะได้มีค่ำคืนอันสวยงามและเช้าอันใหม่อันแสนสดใสค่ะ